ยินดีต้อนรับสู่ TestingCar วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสิ่งที่คาดไม่ถึงยานยนต์ที่กลับมาอย่างเงียบๆ พร้อมบุคลิกที่โดดเด่นทักทาย Isuzu Rodeo ปี สองพันยี่สิบหก ได้เลยคุณได้ยินไม่ผิด Isuzu กลับมาแล้ว และนำชื่อรุ่น Rodeo มาด้วย ไม่ใช่เพื่อย้อนอดีตแต่เป็น SUV ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ ผสานสมรรถนะอันแข็งแกร่งเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เมื่อมองแวบแรก Rodeo ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เรียกร้องความสนใจ แต่มันสมควรได้รับมันจริงๆ ดีไซน์เรียบง่าย แต่ทรงพลังขอบตัวถังเหลี่ยมรูปทรงสูงโปร่ง และกระจังหน้ากว้างที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถกระบะมากกว่ารถครอสโอเวอร์ไฟเลดส่องสว่างด้านหน้า และด้านหลังขณะที่ความสูงตัวถังที่ยกสูงขึ้น และการตกแต่งแบบออฟโรดที่แฝงไว้ด้วยความประณีตบ่งบอกว่า Rodeo คันนี้ไม่ได้เน้นแค่รูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่พยายามกลมกลืนไปกับรถครอสโอเวอร์สุดนุ่มนวลที่มีอยู่มากมาย แต่มันเตือนเราว่า SUV เคยมีความหมายมากกว่านั้น ภายใต้ฝากระโปรง Rodeo สร้างความประหลาดใจด้วยเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบชาร์จ สี่สูบแถวเรียง ให้กำลังประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดมากกว่า สามร้อย ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดให้เลือก ซึ่งเป็นระบบไฮบริดแบบอ่อนที่เพิ่มแรงบิด และประหยัดน้ำมันมากขึ้น ทำให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงบนทางหลวงสูงถึง สามสิบ ไมล์แกลลอน เอ็ม พี จี ขึ้นไปมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อให้เลือกแต่ Isuzu ได้นำสิ่งที่ผู้ที่ชื่นชอบพลาดกลับมานั่นคือกล่องเกียร์ทรานสเฟอเรนซ์ต่ำในรุ่นบางรุ่นถูกต้องแล้ว ฮา The Way Off-Road ที่แท้จริงในโลกของ SUV ปลอม ภายใน Rodeo ปี สองพันยี่สิบหก เน้นการใช้งานจริง พร้อมความสะดวกสบายอย่างน่าประหลาดใจดีไซน์ แผงหน้าปัดเรียบง่าย และแนวนอน พร้อมปุ่มควบคุมแบบแข็งในตำแหน่งที่ต้องการและหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสอง นิ้ว ที่ใช้งานได้สบายๆ Apple CarPlay และ Android Auto เป็นระบบไร้สาย และยังมีการอัปเดตระบบ Infotainment ผ่านระบบไร้สายอีกด้วยแต่ Isuzu ก็ไม่ได้ ลืมว่ารถคันนี้ออกแบบมาเพื่อใครยังคงมีพรมปูพื้นยางออปชั่น ผ้าหรือหนังสังเคราะห์ที่ทนทานและปุ่มควบคุมที่ใช้งานได้แม้สวมถุงมือภายในห้องโดยสารมีความจริงใจ ในระดับหนึ่งไม่ได้ดูเรียบง่าย แต่เน้นการใช้งานจริง พื้นที่เบาะหลังกว้างขวางมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้ใหญ่ ในการเดินทางไกล และพื้นที่เก็บสัมภาระก็คุ้มค่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพับเบาะหลังลงนอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของซ่อนอยู่ใต้พื้นที่เก็บสัมภาระเหมาะสำหรับเก็บเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่คุณไม่ต้องการให้เลื่อนไปมา ความสามารถในการลากจูงอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ปอนด์ ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับคู่แข่งที่ตัวถังแบบตัวถังบนเฟรมแต่ให้คุณภาพการขับขี่ที่ดีกว่าด้วยแพลตฟอร์มแบบ unibody ที่แข็งแรงยิ่งขึ้น เมื่อขับขี่บนท้องถนน Rodeo ให้ความรู้สึกเหมือน ได้เข้าไปอยู่ในป่าพวงมาลัยหนักกว่าที่คุณคาดไว้ให้ความรู้สึก ในการควบคุมแม้จะไม่เร็วแบบรถสปอร์ตแต่แรงบิดก็ตอบสนองได้ทันที และน่าพึงพอใจบนถนนลูกรังการปรับแต่งช่วงล่างก็โดดเด่น มีการกระดอนต่ำการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยม และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของแรงฉุดได้อย่าง รวดเร็วโหมดการขับขี่ที่ซ่อนอยู่บางโหมด ช่วยให้คุณมั่นใจยิ่งขึ้น เมื่อขับขี่บนทางราบนี่คือ SUV ที่คุณสามารถออกตัวจากกริดได้จริง และจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น คือแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีของ Isuzu พวกเขาได้รวมเอาฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยไว้อย่างครบครัน ได้แก่ระบบ